ปิดปิดนู่นเลยนะ
อ่ายับ ยับมายับมา
เออเออ
ก็อีมาเลยเรา
เออก็เชิญก็กลับเรียนเชิญครับวันนี้เป็นผีใหญ่ของน้องเอกที่รักใครกันมานานหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อ่าครับ
เรียบร้อยแล้วตอนเช้า เจ็ดแม่มกั้งรวมกัน
ไอ้เธอนั้นตัวละมาตะกี้ได้จ้านั้นมันจะจำนานอยู่แล้วไม่ปลื้อแล้ว
กูไม่จะเคยมาบอกกูดีว่ารูปนายชวนมึงตัดมาเอง
มาผู้ป้าใจป้ารู้มารักตัวมาตัวเราดิ มาเล่นั่ง
มึง ฮะ
ผมไม่ป้ามารักตัวนึง
มึงเป็นคนออกเองรูปนี้เด็กๆเฉย
เออสวัสดีครับพี่ชวนสวัสดีใจมากวันนี้ที่พี่ <laughs> มาเล่นน้องเอก
มันไปปีชวนมุกเป็นแผลมาเป็น
เออ พี่ชวนต้องขอกราบอภัย
ใช่
เพราะว่าตอนที่ประชุมกรม
เห็นเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอะไรแทงหัวมุก
พี่ชวนพูดผิดไป
ตึงกันเนี่ย
พี่ชวนว่าท่านประธานกระผมขอกราบเรียน พอกราบเรียนก็หนามทั้งโมกเลย
อ๋อ อ๋อน้ำแตงมุกน่ะชวน
ใช่ครับ
เห็นว่ากี้เนี่ย
เออพี่ชวนครับไม่ทราบว่าราคายางนี่พี่ชวนจะช่วยได้ไหนมั่งในหน้าที่ควายคาน เออพวกไส้ควาควา
เอ๊ะเอ๊ะเหยียดแม่ไม่เดียวหนูอยู่ข้างล่างอันนี้กูว่ากูเล่นเองจ้ะ
ไม่ไม่เกี่ยวนี่
อ๋อแล้วใจมั้ย
ไม่ทราบว่าพี่ชวนจะว่าเพื่อบ้างครับเออเรื่องเกี่ยวกับราคายางนั้น ตอนนี้ก็ได้พยุง พยุงราคาแล้ว ก็ได้เคลียร์ไปทางรัฐบาล เพราะผมก็ไม่มีหน้าที่อะไรเพราะตอนนี้แก่แล้วเป็นแค่ที่ปรึกษานายเออฝ่ายค้าน ก็ต้องดูกันไปก่อน ว่าท่านนายกก็จะไปปรึกษากับสหประชาชาติยังไง เออน้องเอกครับ
ครับ
ท่อมใบ
ไอ้นั่นก็ เหยียดแม่กูเพิ่งไอ้นี่นายชวนก็ต่อม
ไม่พอดีช่วงนี้พี่ชวนเป็นความดัน เป็นเบาหวาน น้อง
อ้วน
น้องเอกครับ
อ้วนน้ำตาลไม่พี่ชวน
น้องรู้หรือเปล่าว่าจะ
ใช่ครับ
เออคือคนเป็นเบาหวานกันมากเลย
อ๋อแล้วครับ
แต่ถ้ารถยนต์เป็นเบาหวานได้เหมือนคนจะดีมากเลย
ทำไมอะครับพี่ชวนครับ
ก็เห็นน้าบ่าวของพี่ชวนอยู่ที่ตรังไปหาหมอ
ใช่อะ
เป็นเบาหวานหมอเขาห้ามว่าอย่ากินมัน ทีนี้รถยนต์ถ้าเป็นเบาหวานไม่ไม่กินมันก็สบายนะ
อ่า ขออนุญาตนะครับ
ครับ
อ่าพี่ชวนครับ
ครับผม
มุกเขามาแต่หยัดแหม่มในเมืองนักหน้าครับ
ก็ พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอน เพราะว่ามันหลับไปในตัวแล้ว
โอ้โหครับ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 
เออน้องเอกครับ
ครับครับครับพี่ชวนครับ
เปล่าที่ในหนมฉากจูดเก้าโมงของพี่ชวนแล้ว เออก็ดีใจนะที่ที่มาวันนี้
ครับ ครับครับ
เออน้องเดียว
โอ้
โอ้น้องเดียวตั้งแต่ดังหล่อขึ้นเยอะเลยนะ
น่าเล่นโยเองนะ
โอ้น้องเดียวนะ หุ่นอย่างนี้ หุ่นอย่างนี้พี่ชวนอยากให้น้องเดียวไปเป็นสส
อ๋อผมไม่เป็นเลยครับผมไม่เป็น
ทำไม
จนซ้อซ้อชวนไม่โบแรงผมซ้อซ้อเดียวมันปล่อยโชว์
ก็ก็เดียวดีแล้ว
มันไม่ดีเลยมันเจียวเจียวมัน มันปล่อยโชว์พี่ชวนนะ
ก็เป็นเรื่องเอาคนโน้นเพิ่งนึกออกเพิ่งหัว
อ๋อไอ้จ้อเดียว
ครับ
แล้วพี่ชวนมาไหนไปไหนครับนี่
เออพี่ก็คิดว่าจะกลับไป ที่สั่งสักพัก
อย่าให้เหมือนมากแรงแต่ติดร่างกันได้
ไม่เป็นไรเคลียร์กันได้
เคลียร์ว่าเปลือ
เพราะพี่ชวนก็
เอาแล้วเรา
ไม่ใช่ใครมาจากไหน
ก็
ก็คนที่เมืองสัง
โอ้กับกับ
แม่แม่ทวนก็ปักพวกกับแม่เรียง
กับเป็นญาติกันกับก็รับ
เป็นญาติญาติเป็นรักกับแม่เรียงมาก
กับ
แม่ทวนไปอยู่คนเดียวก็เหงาจะชวนแม่เรียงไปอีกไม่กี่วันนี้ ก็ไปเป็นเพื่อน ไม่ทราบว่าน้องเอกจะว่าอะไรบ้าง
นี่นี่ถ้าไม่ใจรูปไหนตัวกูตุบหัวกับไม่นี่แล้วตอนเดียวเฉย
ก็ถ้าไม่มีรูปนี้พี่ก็ไม่พูดหรอก กูก็รู้จักตายเหมือนกันละน้องนะ เออน้องเอกครับ
ครับครับ
ไม่ทราบว่าน้องเจ้ายังไงถ้าพี่จะขอให้คุณแม่ไปอยู่กับแม่พี่
มาอยู่แค่ไหนครับ
ก็อยู่ที่แม่พี่อยู่อะ แม่พี่อยู่ไหนแม่เรียงก็อยู่ที่นั่นมั้ง
อ๋อไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ไม่ได้ครับก็ผมต้องให้อยู่กับผมนานๆคน
พี่ไม่เคยขอร้องอะไรน้องเอกมาก่อน
อ๋อไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่ชนครับ
พี่ช่วยน้องเอกมาตลอดนะ
ช่วยได้กู
เขาไม่รู้ตามใจ คือพี่
อาปนี้ก็ได้นี่
ทำไม
อาตาว่าปนี้ครับผมเองแม่ผมเองนี่ครับไม่สามารถที่ไปอยู่กับแม่พี่ชวนได้แต่ว่าเต้าแม่แม่น้องเดียวแต่
น้องเดียว น้องเดียวลำบากเกิดมาตาก็ไม่เห็น
เออ
ถ้าพี่ไปเอาแม่ของน้องเดียวไปอยู่กับแม่พี่ครัวน้องเดียวลำบากไม่มีคนจูงคนพา
กลัวน้องเดียวไปไม่ได้ มีมีคนจูง
อย่ามาเถียงพี่ชวนเดี๋ยวก็พังก็เลย บัดซบที่จริงเลย รู้อย่างเฮียไปขี้ที่มาเกา น้องพี่ขอร้องเธอแค่นี้ไม่ได้เลย
เก็บเลยไอ้เก๋นะ
พี่ชวนเสียใจ พี่ขอน้องเอกแค่นี้ไม่ได้
มันใช่อย่างไรชวน
พี่ชวนเสียใจมาก
อืม
พี่ชวนจะลาออกจากที่ปรึกษา
โอ้ อืม
จะมาเป็นกรรมการวัดโตมอ
โอ้
พี่ชวนไปก่อนดีกว่านะ
เออไปจะไปกันนั้น
น้องเอก
ครับ
คิดถึงนะจ๊ะ
อ่า
เดี๋ยวพี่ค่อยโทรหานะ
โอ้โอ้
น้องเอก
ครับ
ออนไลน์ให้พี่ห้าสิบ
แล้วไงฮะยังตั้งไปเลย
พี่เออเสียค่าตั๋วเครื่องบินหมดแล้ว
อืม
เพราะพี่พี่ต้องมาเครื่องบิน
อืม
พี่มาสายการบินนกเฮียก
นกเอ
ไม่นกแอร์เต็มมานกเฮียก
ใช่กับบินใช่เป็นนกเอ
คือบัตรมันไม่แพง
บัตรต่อได้กับนกเอ
ก็ลดพิเศษตอนนี้จะให้ไม่ให้ก็ได้ แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากที่เออน้องเอกช่วยรักษาวัฒนธรรม
ครับครับ
เอาไว้นะน้องเอกนะ
หน้าที่ผมอยู่เลยครับ
หน้าที่ของน้องอยู่แล้ว
ครับครับ
ก็เออพี่ชวนหมดหน้าที่แค่นี้
ครับพี่ชวนครับ
พี่พี่ชวนขอลาก่อน
ไปไปเลยครับพี่ครับ
ตายจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ เจ็ดผมตาบอดอย่างย่ำตรงตู้ตีเลย
เออพี่ชวนขอบคุณนะ
ครับครับพี่ครับ
พี่พี่พี่ขอลาก่อนแล้วนะ
ครับครับไปเลยครับ
น้องเดียวยืนไม่เหลกพี่ชวนชน
ว่าติดกันแล้วเก่งเออ ติดกันแล้ว
เออ เออ
หมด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 ตำแหน่งหมดเลย
เออวันนี้เลย พี่พี่เราได้บวชพี่ก็รู้สึกว่าพี่สบายใจขึ้นมากนะ
ไอ้ไอ้ไอ้เดียวใหญ่เหมือนแรงที่น้อง
เฮ้ยเล่นกันแต่ตึนตา ไม่เกี่ยวกูยืนตรงนี้มาจับตาจับหลุมนี้ข้างล่างเอาไปทางไหนวะเลย
ว่าใหญ่เหมือนแรงเล่นกันเล่นแต่ว่าใหญ่เหมือนแรง
เออพี่ไม่มีพี่ไม่เอาผิดใครถึงพี่เอาซีดีวันนี้ไปดูพี่ก็ไม่เอาผิด พี่บวชแล้วพี่ปลงแล้วพี่ปลงแล้ว
บวชแล้ว
พี่ปลงแล้วปลงแล้ว
ปลงอะไรอ่ะ
ก็ทุกอย่างที่ตั้งบนแก๊สประสบกับพี่ปลง ไม่ปลงมันก่อนไหม้หมดทั้งหม้อเลย
ตู้กล้อง
เออ
ตู้กล้องปล่อยไอ้
เออน้องเอกนะคือวันนี้ พ่อใหญ่สบายใจว่าที่ได้มาเนี่ยนี่ก็งานอะไรในวัดตรงนี้งานอะไร
อ๋อคือว่ามาแสดงง่ายในห้างหมดเพลงครับ
อ๋อ
ครับในห้างหมดเพลงลำบากกับเมียเมียเจ็ดคน
อ๋อ
ครับ
รู้รู้นั้นก็เอาตักสิบกันนะ
อะไรนะครับ
ว่ารู้รู้ถ้าว่าปนั้นก็เอาตักสิบแต่กันนั้นนะ
ซอย
มันก็ได้ช่วยกันดูแล เออแล้วก็เรื่องจดทะเบียนไม่ต้องจดหรอกนะ
ซอย
เออมันเบียนอยู่แล้วไม่ต้องจดนะเมียนะ ฮะ เออเออไม่ทราบว่าวันนี้ภาคใต้ยังมีปัญหากันหรือเปล่าสามจังหวัดเนี่ย
อ๋อเนี่ยผมไม่ตามพอเยอะอยู่ว่าเรื่องการเฝ้าโรงเรียนเป็นแบบนี้มั้งเลย
อุ้ยพ่อไม่ได้ลงมาหลายวันแล้ว
ใช่ผมไม่ได้มา
พอดีพ่อปลูกยางภาคเหนือ
อะไรนะครับ
พ่อปลูกยางภาคเหนือ
พ่อพ่อพ่อไปปลูกยางภาคเหนือ
เออใช่
ปลูกไร่ต้นไหมพ่อ
โอ้พ่อก็ปลูกไว้สามต้นไว้ทำยางดักนกนะ ปลูกมากๆราคามันก็ไม่แพงเลยพ่อเราว่าแล้ว
อ๋อครับ แล้วเรื่องการยิงกันล่ะครับพ่อกับปัจจุบันเป็นแบบเรื่องเมืองปัญหาภาคใต้
เรื่องการยิงเหรอ
ครับ
ก็เรื่องการยิงนี่ก็ ถือว่าเป็นปัญหาที่ธรรมดาไปแล้วพ่อคิดว่าไม่มีปัญหาหรอก
ไม่มีปัญหาเพราะผมยิงทุกวัน
อ๋อยิงทุกวันแล้วใครใช้ยิงอ่ะ พ่อซื้อปืนในมือดอย
อ๋อ
บ้า
อ๋อ
เรื่องยิงไม่ธรรมดาหรอกแต่ว่าเรื่องขายยาบ้าในรางเนี่ยมันหนักกว่านั้น
อันพอเล็กมันนี่พอไม่ความมาตีคนใช่ไหมพ่อ
อ๋อจะที่ไหนอะที่อื่นมันมีเหรอลูก
มีมันเรื่องแค่คนมีเรื่องพิเศษ
อ๋อคนติดรางคนรวยไปลูก
อ๋อไม่ใช่คน
นนนนนนพวกพวกพ่อติดอยู่ภูเก็ตที่ทำเรื่องย้ายมาอยู่คอนแล้วได้รวยมั่ง
ร่างที่คนไม่จะเป็นร่างธรรมดา
ทำไมอ่ะ
เอานี่แหละเป็นร่างที่ไม่ใช่กั้งแต่คน
ขังอะไรลูก
กั้งตัวรับ
อ๋อ ขังด้วยเหรอลูก
เอาพอเมนโนเกียมั่งตำตรุงมั่งจับได้ที่เป็นก้องกง
อ๋อมันต้องผิดคดีอะไรไม่รู้นะ
อะไรนะครับ
ว่ามันต้องผิดคดีอะไรที่ได้ขังมันเนี่ยมันกินแบตเตอรี่เกินขนาดนะลูกเนาะ เออลูกลูกเอ้ยพูดเรื่องหลังคอนมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะลูกนะเออลูกที่นี่จังหวัดอะไรเนี่ยทาราเนี่ย
เอาทาราจังหวัดโกน
อ๋อพ่อไปก่อนนะลูก
ร้อยเหรอ ว่าติดกันแล้ว ว่าติดกันแล้ว
สวัสดีนะคะ
นั่น
ดิฉันนางสาวยิ่งลึก
อยากแม่มันได้หลักกันเรียบร้อย
ก็
นี่ลึกก็ไม่ปักหันกันจ้ะ
เออค่ะ
ครับ
เอ่อตอนนี้คุณเอกชัยคะจะเปิดสายปีปีหน้านะคะ
อ๋อเริ่มเล่นวันที่สิบสี่ครับอ๋อนี่ไม่ใช่กูจักวิทย์อ่าเริ่มเล่นวันที่สิบสี่ครับแต่ว่านั่งเดียวมาอยู่วันที่สามสิบ
อ๋อช่วยดูแลน้องเดียวให้ดีๆหน่อยนะคะเด็กพี่ค่ะเด็กพี่
ใช่ครับ
พี่พี่ฝากด้วยนะคะ
ทำทำไมครับ
คือคือเขาคนนี้ก็เป็นทรัพยากรมนุษย์คนหนึ่งนะคะที่มีความสามารถก็พี่ดีใจมากนะคะที่มาอยู่ตรงนี้พี่ก็ทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ถูกต้องทำอะไรทุกสิ่งอย่างก็จะได้ดูแลคนไม่เอามังไอ้ตายแล้ว
เอ๊ะ
ค่ะ
อยากจะถามว่าปัญหาทำไมเคยแบ่งเลือกคืนกับช่วงนายก
เออ ก็นายกผู้หญิงเคยก็ต้องแพงเป็นธรรมดานะคะ ทีนี้ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่ามาใช้นายกแก้ไขนะคะจะไม่มีใครจะแก้ค่ะ พวกฝ่ายค้านแก้กันเอาเองนะคะค่ะ ก็ก็ตอบได้แค่นี้เลยค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะคนเราเกิดมาก็ชีวิตมันธรรมดานะคะไม่มีอะไรคนเราเกิดมาก็ต้องตายชีวิตเกิดมาไม่มีอะไร
เอ๊ะ
ขอบคุณที่ห้ามกันแต่ไม่ห้ามตายค่ะ
แล้วปีเบ้ายังไม่รับเออ
ก็ไม่กี่วันกลับแล้วค่ะไม่กี่วันกลับแล้ว
ไรอะ
คือเกิดตอนนี้ก็ เคลียร์เรียบร้อยแล้วไม่กี่วันก็คงจะกลับมานะคะ
เออหญิงรักเอ้ย พี่คิดถึงเธอแต่ใจจะขาดนะน้องเอ้ยหญิงรัก
ต่อตักสิน พี่ชายของน้อง ดนตรีเล่นแหละ
เละมันเนี่ยมันเปลี่ยน
ต่อพี่ชายค่ะ คิดถึงจะแย่ ไอ้พวกเย็ดแม่มันไล่พี่ออกจากประเทศ โดยใจเย็นไม่ว่ากันนะ
เหยียดแม่มรถว่ามาแล้วเว้ย อันใครมาบอกมันว่ารูปที่มายืนไม่ใช่จากสิ้นรูปมาปีชิต
ฮะ
อาปีชิตที่นายกขอตัวนั้น
แม่เอ้ยแม่
โอ้
ก็แล้วไม่จ่ายเหรอ
เออ
ฮะ
ใช่ละฉันไปขอตัวเจ็ดแม่มขอตัวอาปีชิต
ป้าปลื้มไหมแม่เอ้ยฉันอะจอบอยู่นี่
เนาะ
ฉันไม่บอกก้อย
อ๋อ
ฉันกัน เอาแต่แต่ฉันเสียเนื้อเสียตัวก่อนเลยนะพี่เบ้าฉันมานะจะน้องเหลือง
อืม เออ
โลก้อยไปเกี่ยวเกรงกูจัดไป โลเหลืองไรไหม คดีมันได้สมันนะฉันไม่ฉันนี่ ไม่ฉัน กูไม่ใช่ปลาตอมอแต่ฉันขำเดือดร้อยกูไม่ฉันไม่มันนะฉันกับใคร
เออ
ปิดคนเลยกันแล้ว
ครับ
ไปแต่คุณ คุณไปแต่ไม่ใจปักพวกเรา แล้ว แล้วแต่ใจคุณมาเนี่ยนะ
ไอ้เจ๊ อันเที่ยงไอ้ไปคิดเมาเหล้าข้าวเลี้ยงไปเลย
ไม่ผมไม่ผมไม่ใช่มาแล้วกัน
อืม
แต่ผมผมเมื่อก่อนผมเนี่ยหน้าตาผมหล่อที่สุดเลย
เอา
พอนั้นตะวุฒิยังสู้ผมไม่ได้เลย
เอา
แปลกนายกเมืองไทยทำใจใครมาอยู่หน้าดำไป ไอ้แรกมาขาวลุยมันไข่ปอก
อืม
มาอยู่นานๆทำพี่มันทันพบปดมันลำบากไม่รู้เป็นไง
อืม ใช่
คือมันมีปัญหามารุมเราเยอะ
อ๋อ
ผมก็ถือว่าพี่น้องครับ
ครับ
ผมก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับจากการพัฒนาดูแลใดก็ได้แต่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไป
แล้วเอาเหตุผลได้ที่กิจจังค่อยๆแล้วครับบอก
อะผมเหรอครับ
ครับ
ก็คิดว่าที่ช่างไข่ขายก็คิดว่า มันไม่ต้องเสียเวลานับโลกอะ
ครับ
แต่ว่าเอาเถอะมันพ้นไปแล้วก็ไม่ต้องพูดมากนะ
ครับ
ถ้าพูดมากผม ปืนอยู่ไหนวะปืนกู
อ๋อ ไปที่ยิงกูแล้วถึง
อ๋อไม่ผมรักกับน้องเอกนะผมดีใจน้องเอกฮะ
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณมากนะฮะ
ครับครับ
ลวงลวงลวงพี่ห้าร้อยพี่ไปแล้ว
อ๋อ
แต่แม่เอ้ยแม่ลอกเรา เห็ดหน้าจังไม่รู้ใกล้เตี๋ยวตั้ม เอ๊ะ พี่อยากฉันมาใจอะคะ ใจอะคะ
ก็มาจะตามเลยว่าเรื่องยางราคายางต่ำเปลือยขึ้น
เรื่องยางให้ขึ้นเหรอคะ
ครับ
โอ้ก็ไหวไล่ปีหน้าจุ้งเลยคะ ได้ขึ้นเลยคะ
ไม่ใช่ตอนขึ้นคือราคายางน้ำยางงั้นนะราคามันขึ้นเลย
อ๋อ
กลางไรเลยแล้ว
ไม่ฉันดีบอกให้กว้างกันเรื่องราคายางตอนนี้ฉันกับพยายามไปยุ่งนะคะ
ไป
ถ้าเคยไปขายติดจ้าก้อนก็กิโลร้อยค่ะติดจ้าก้อนนะคะแต่ว่าต้องไปเข้าคิวเด็กเจ้านะคะวันเย็นนะคะ หรือไม่ก็ยิบัตรคิวเลยนะคะหัวคำ คือคือตอนนี้มันเป็นปัญหากับเราอินโดนีเซียก็มีมาเลเซียก็มีตอนนี้แกจะทำแกแก้ปัญหาไม่ทันเลยนะคะตอนนี้มันได้
อ๋อแล้วเลย
แอปนี้ตะคะ
ใช่
จะเจ้าใต้ปะปายาย่ามขอนแต่มั้งตะกายัง
แต่ปลูกไรอะครับ
ปลูกปลูกอะไรก็ได้นะก็ติดใกล้ได้นี่คือฉันว่าพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นมันดีวะนะคะ
ไอ้ได้มั่งอะครับ
ปลูกปาล์มก็ได้ค่ะปลูกปาล์มค่ะ
ปั๊บ
ปลูกปาล์มนี่ราคาดีนะคะปีหน้านี่ห้าสิบหก
ไอ้ยา
ปอดซ้อนะคะปอดซ้อ
อ๋อ
ไม่ใช่ราคานะคะ เอ๊ะทำไมขึ้นหน้าออกเลยจะในจิกปฏิทินเหรอ
เหยียดแม่มกูดีใจนึกว่าปั๊มโลห้าพกบาทใหญ่หนึ่งเนี่ย ลุดไปปักเดียวเหยียดแม่มไปออกเลยตายท้องตัวข้างหลังสักคน
คือตรงนี้ฉันเองก็ไปเตะตำปื้อเลยครับประวัติเนื่องจากว่าตอนนี้ยังมันหล่นประเทศหล่นโลกเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เออแล้วถึงไม่ทราบว่าน้องเอกไปดีไหมคะ
ครับสบายดีครับ
โอ้ใบดีนะคะนะ
ครับ
เออเดินวง
บ้านอย่างดีบ้านอย่างปั๊บได้อย่างโป๊ครับ
เอ๊ะไม่ต้องกลัวน้องเอ้ยไม่ต้องกลัวว่าไม่คน
ใช่
เอ๊ะตึง
ไม่เคยมีโคมาไม่คนคนหมากูทุกวัน
ฮันแน่แต่ว่านี่มันหมากว่าเลย
ใช่อะ
โอ้คนมันไม่ตัดยางมันกลานเลย พอยางมันตู้มันตัดใจหน่อยนี่ตีปีตามยางลงกับโผน้องเอกนี่แน่
ไม่เข็มยาลาก
คนได้มาแล่ดุนจีตึงทีนี้คนน่ะน้องเออตามใจมีตังไม่มีตังอยากจนเป็นปลื้มก็ตามใจความสนุกนี่ต้องอาใจตนไว้ก่อน
ครับครับ
ฮันในสำคัญถึงแม้ว่าเวลานุกตกเบือก็รับดนตรีแม่นะน้อง
ครับ ครับ
ฮะพอตุกแล้วก็ต้องมีดนตรีน้องเออดนตรีมันเด็กเป็นนี่ไม่ปนโมดอนไม่ยังกักแป้งก็ไม่เตะกลัวได้น้องเออ
ครับ ครับ
เออแต่ตำอันปนี้ได้โยได้น้องนะ
ก็รอกันอย่างหลัก
อ๋อไม่ไม่เอารอจะมาได้นายกไม่ไหมเออ คือบอกว่าจะเงอ
เดี๋ยวใครเอาเอาไอเดียวกูไม่เอาแล้ว
ใช่อะคะ
ไม่ใช่อยากได้กูแล้วกูบอกดูเดี๋ยวแก
อ๋อไม่เกี่ยวคนเป็นนายกมันต้องเอาอ่านมันต้องเข้มแข็งก็จะไหมคะถึงฉันเป็นผู้หญิงก็จริงแต่ว่าฉันไม่ใช่เป็นผู้ชาย
อ๋อ
แต่โตไหมคะ
โต
คือฉันเป็นผู้หญิงก็จริงแต่ต้องเข้มแข็งกว่าเราทำอะไรกันเลยแต่ทำไมมันปั๊บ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 ยิ่งจำตับติ้งมาเดี๋ยวใจอยู่ไม่ได้
ครับ
จะไหมคะปัญหาตกอย่างที่ฉันแก้ไขอยู่ตอนนี้ก็กำลังช่วยเหลือกันปัญหาในการยินนำ
เห็นบอกอย่างเดียวว่าแกเคยไม่เป็น
ไม่ค่ะคือฉันป่วยยังเลยค่ะแต่ว่าฉันป่วยยัง คือคือคือไล่ไล่เหลืองกับคนแต่เดี๋ยวแรงเป็นเปรย์ฉันเกลียนนะ
ครับอันอันว่ากูหลายจังเนี่ย
เออ อันนี้แต่เดี๋ยวแต่ตามว่าฉันยังพัวไม่แต่ตามว่าฉันยังพัวไม่
ใช่ครับ
ไอ้เหลืองน้ำตัวมันนั่นแหละกันนี้ตายเลยแต่ยังเอาอยู่ยังเอาอยู่วันนี้ ฉันเอาน้ำดู
ซึ่งปีนี้ยังเอาอยู่ไหมครับ
ก็ยังเอาอยู่แล้วนะ ไอ้น้องเอกไม่ไกลเอาเลยนะ
ครับ
เอ
กูแกเกลียดนายกเลยหลายจริง
เอ เอจริงน้องขาน้องขาน้องครับ เออปีนี้ลำบากเลยนะคะเรื่องกันเออน้ำนี่มันจะท่วมเหลือพอแผ่นดินมันสุดตัวปีละสิบ เซนติเมตรในกรุงเทพไม่โอเคไข่ปลื้อเลยค่ะ
มาแต่เองมึงกับกูเล่นกันสองคนว่าแล้วนู้นก็เล่นกันสองคนแล้ว
อ่าพลือกูโยแกนายกแล้ว
กูก็ไม่พลือกูเล่นกับมึงได้หน่อย
นะแต่
เอ๊ะ
ต้องมีการบริหารจัดการน้ำท่านนายกครับบริหารจัดการน้ำนี่ก็จำเป็นมั้งอะคะโอ้ผม แกได้เมียแปดคน เพราะนั้นแต่ละเดือนแกต้องบริหารจัดการน้ำ ให้ยานุวิท
มึงก่อยเล่เจ๊
ยานิฮิต
มึงก่อยเล่ใจเจ๋งว่าไม่รู้ออกบนออกหลังเหล่า
เนี่ยคือตอนนี้กำลังช่วยเหลือแกแกแกก้อยกันท่านนายกครับใส่นะคะใจเบอร์ออกปะนั่นนะครับเบอร์ ใส่ค่ะ เจ้าผมแล่เบอร์นี้มัน มันแรงว่านั่งหลัง
ปันพื้นแล้วครับ
ล็อก
ปันพื้น
ล็อกอ่ะล็อกล็อก
อ๋อเบอร์ล็อกไว้เล็กเดิม
เออแล้วเจออยากแล้วเบอร์
ใช่
เหลือกปี้ได้ปี วันนี้ออกได้ วันนี้ออกได้ท่านรู้ไหม
กูไม่รู้กูไม่ถือเบอร์เว้ย
ได้เลยเขาคนชนกันต้องว่างเบอร์จริง นักดนตรีเบอร์ออกได้วันนี้ ฮะ
เก้าเก้าแปดเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
อ่า
เอ๊ ท่านนายกไปก่อนว่าค่ะฉันไปก่อนนะคะ เอ๊ะพูดกับผู้หญิงไม่สุภาพไปฉันลาครับ ท่านท่านรู้ไหมเก้าเก้าเจ็ด จริง
ไปได้แล้วอ่ะน้องเดียว
ที่แต่ผมควันว่าท่าน ได้เมียเนาะ
จริงเหรอ
ที่จริงท่านผมควันว่าท่านได้เมียท่านก็บอกเลยว่าสิ่งไหนที่ควันมันจะไม่เป็นจริง
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเนี่ยผมควันว่าท่านได้เมียตีข้าวข้าว
มัน อืม
เสียงเจ้าสาวว่าข้าวแล้วพี่ข้าว ซึ่งดังเจ็ด ข้าวแล้วข้าวเจ็ด เจ็ด เก้าเก้าเจ็ดส่งปีกเลย แต่พออีเจ็ดตรงนั้นผมควันว่าท่านโตตั้งปลอกผมซื้อข้าวเก้าหกวันนั่นแหละ อันตาเจ๋ไปสักเดียวเดี๋ยวโตกได้หลายบาทเตียน
กูว่าประสบการณ์ต้องยังมากเลยถึงเสือกู เจ็ดแม่มดูตั้งแต่พอเก้าดูตั้งแต่พอเจ็ดดูตั้งแต่พอปลอก
แค่เดียว และตอนนี้เบอร์เจออยากติดชุดอันวัดนูกาวห้าเก้าจุน ห้าเก้าจุนและเจออยากติดชุดคนข้างบ้านผมนี่มีอยู่ห้าเก้าจุนวัดนั้นเมียนั้นโมโหว่าพวกหลักเบียไปเที่ยวงาน
อ่า
ยืนห้างพวกประมาณห้าเก้าได้เชี่ยงช่วยคว้านมีควันพวก
อืม
พอทำตายเจียงตรงนั้นพวกจุนห้าเก้าจุนแต่ถ้าไม่จุนโต๊ะเหมือน
ใช่
โต๊ะเจียงอะไม่ใช่โต๊ะเบอร์แต่บ้านะ เฮ้ตะวันได้เจียงแล้วออกแหน่แต่ไม่ใช่เลือดเล็กนะเลือดเลือด แล้วเจอยักษ์ไปที่แล้ว
ลำบาก
เอ๊ะ